คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางเรื่องมันเหมือนถูกเขียนไว้ล่วงหน้า เหมือนเราพยายามจะหลีกหนี แต่สุดท้ายก็ต้องวนกลับมาเจออยู่ดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของคนเกิดวันพุธค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างว่า คนเกิดวันพุธหาเงินเก่ง แต่เก็บไม่อยู่ จริงๆ แล้วมันเป็นแบบนั้นเสมอไปไหม หรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น ฉันอยากจะบอกว่า ดวงดาวมีอิทธิพลกับชีวิตเราก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะถูกกำหนดไว้ตายตัว100%นะคะ มันเหมือนเป็นบลูพรินท์คร่าวๆ ที่บอกถึงแนวโน้ม หรือความท้าทายบางอย่างที่เราอาจจะต้องเจอ คนเกิดวันพุธเนี่ย โดยธรรมชาติแล้วเป็นคนฉลาด มีไหวพริบ เรียนรู้เร็ว ปรับตัวเก่ง แถมยังเป็นนักเจรจาต่อรองชั้นยอดอีกด้วย คุณสมบัติเหล่านี้แหละที่ทำให้หาเงินเก่ง แต่ประเด็นมันอยู่ที่การบริหารจัดการนี่แหละค่ะ เคยไหมคะ ที่พอได้เงินมาก็รู้สึกอยากจะตอบแทนตัวเอง อยากจะลองอะไรใหม่ๆ อยากจะให้รางวัลกับชีวิตที่เหนื่อยมาทั้งปี ฉันทำงานหนักมาทั้งที ขอใช้เงินบ้างจะเป็นไรไป นั่นแหละค่ะ คือความคิดที่อาจจะทำให้เงินไหลออกจากกระเป๋าเร็วกว่าที่คิด แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือการตระหนักรู้ค่ะ ถ้าเรารู้ตัวว่าเรามีแนวโน้มที่จะใช้เงินเก่งกว่าเก็บ เราก็แค่ต้องหาทางดึงสติตัวเองให้ได้ ก่อนที่จะรูดบัตรเครดิต หรือกดสั่งของออนไลน์ ลองคิดภาพตามนะคะ เรากำลังเดินอยู่ในตลาด แล้วเราเห็นของที่เราอยากได้เต็มไปหมด แต่เรามีเงินในกระเป๋าจำกัด เราจะทำยังไงคะ เราก็ต้องเลือกใช่ไหมคะ เราต้องถามตัวเองว่า สิ่งนี้จำเป็นกับชีวิตเราจริงๆไหม หรือเราแค่อยากได้เพราะมันสวยดี ตอนนั้นฉันเองก็เคยเป็นแบบนั้นค่ะ เห็นอะไรก็อยากได้ไปหมด สุดท้ายก็ต้องมานั่งเสียใจว่า รู้อย่างนี้ไม่น่าซื้อเลย แต่พอเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน และฟังเสียงหัวใจมากขึ้น เราก็จะเริ่มรู้ว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริง และอะไรคือแค่ความอยากชั่ววูบ อาจจะลองทำบัญชีรายรับรายจ่าย ลองตั้งเป้าหมายทางการเงิน หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินก็ได้ค่ะสำคัญที่สุดคือการเริ่มต้นและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ จำไว้เสมอว่า การเก็บเงินไม่ได้แปลว่าเราต้องประหยัดทุกอย่างในชีวิตนะคะ แต่หมายถึงการใช้เงินอย่างชาญฉลาด เพื่อสร้างความมั่นคงและความสุขในระยะยาว ถ้าคุณเป็นคนเกิดวันพุธที่กำลังเจอปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง ฉันอยากจะบอกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ มันเป็นความท้าทายที่หลายคนต้องเจอ แต่ขอแค่คุณไม่ยอมแพ้ และเรียนรู้ที่จะเติบโตไปกับมัน คุณก็จะสามารถเปลี่ยนจุดอ่อนให้กลายเป็นจุดแข็งได้อย่างแน่นอน เพราะทุกความท้าทายมันคือบทเรียนที่จักรวาลกำลังส่งมาให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้แตะใจคุณ ฝากกดติดตามไว้นะ เราจะเติบโตไปด้วยกัน